แล้วมันก็ มีเจ็บเท้าหน่อยนึงแหละ แต่ก็ไม่มากนะคะ สัปดาห์นี้ก็ไปตอกจุดอีกนะคะ ไปตอกจุดที่ส้นเท้าเรานะคะ แล้วก็ไปให้เลเซอร์อีก ครั้งหน้าก็เหมือนกันนี่แหละ แต่เพียงแต่ว่า ให้แล้วค่อยดูซิว่า ป้าโมนาว่าป้าโมนาจะซื้อ เขาเรียกว่า จะซื้อเวลาเขาอีกสัก2ครั้ง ป้าโมนาว่ามันดี ป้าโมนาไม่มีความรู้สึกนะ ตอนที่เขาให้เลเซอร์นะคะ แต่ตอนที่ว่าเขาตอกจุดน่ะ เรามีความรู้สึกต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 ึกนะคะ ที่ส้นเท้าเราอะนะคะ สำหรับคนที่เป็น hælspore ภาษาเดนมาร์กก็คือ hælspore แต่ภาษาไทยเราก็คือ เขาเรียกอะไรนะ หงอนไก่เหรอที่เท้าเวลาเราเดินมากๆนะคะ แต่วันที่ป้าโมนาไปซื้อรองเท้าน่ะ ร้านรองเท้าเขาก็บอกนะว่าป้าโมนาเดินเอียง ป้าโมนาก็รู้ตัวนะคะ ว่าป้าโมนาเดินเอียง เพราะว่า รองเท้าของป้าโมนามันจะเอียงนะคะอ๋อ ป้าเคยเห็นแล้วแหละป้าโมนาให้ดูแล้วครั้งก่อนนะคะ แต่วันนี้ป้าโมนาเอาเท้าที่ใส่เดินในบ้านน่ะ มาไว้ที่ทำงานรอบที่สองเพราะว่าที่ทำงานรอบที่สองป้าโมนาต้องอยู่ในที่ทำงานรอบที่สอง7 ชั่วโมงครึ่ง จันทร์ถึงพฤหัส7 ชั่วโมงครึ่งวันศุกร์7 ชั่วโมงป้าโมนาก็เลยเอารองเท้าแตะที่มันสามารถเดินในที่ทำงานได้นะคะ คือ รองเท้ามันจะนุ่มๆนะคะ มันจะไม่แข็งมาก ป้าโมนาจะเอามาเดินในที่ทำงานนะคะ นั่นแหละป้าโมนาก็เลยพกมาแล้ว ก็คือมีทั้ง รองเท้าเอาไว้เดินในที่ทำงาน แล้วก็มีทั้ง รองเท้าที่ลุงซื้อให้ใหม่ รองเท้าที่เดินในบ้านที่บ้านเรามีแล้วนะคะ สีชมพูเนาะที่ลุงซื้อให้ใหม่ เมื่อกี้เข้าไปในคลินิกเท้าก็ลืมเอา ผ้าปูเตียงกับผ้าขนหนูเข้าไป ขนาดเขาบอกว่าให้นอนแล้วถอดถุงเท้าเรียบร้อยฉันนึกได้ ฉันลืมมาเนี่ย ป้าโมนาลืม ถ้าเอามาวางข้างหน้าคงไม่ลืมนะคะ แต่ไปวางข้างหลังก็เลยลืมนะคะ พอลืมก็เลยหมอเขาก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรครั้งนี้ไม่เป็นไรครั้งหน้าก็อย่าลืมนะอะไรเงี้ยเราก็บอกครั้งหน้าฉันไม่ลืมแล้วอะไรนะเงี้ยอันนี้สำหรับคนที่เดินเยอะนะคะ ทุกคนเนาะ ถ้าเรามีสวัสดิการที่ว่าเราจะต้องไปหาหมอก็ไปหาไปใช้เถอะ ไปใช้สิทธิ์เถอะ ดีกว่าให้เราเดินเจ็บนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่อรณีนะคะ สวัสดีนะคะ สวัสดีนะคะ นั่นแหละ ถ้าคนไหนมีสวัสดิการที่ต้องไปหาก็ไปเถอะนะคะ ดีกว่าจะปล่อยให้เราเจ็บ เพราะว่าเราต้องเดินอีกนานสำหรับการทำงานนะคะ ต้องเดิน ใช้เท้าอีกเดินอีกนาน ดูแลเท้ากันนะคะ เนาะป้ามนาก็ไม่มีอะไรมากหรอกค่ะ เพียงแค่ว่า นั่งรอเวลาที่จะเข้างาน คือหนึ่งถ้าจะเดินเข้าไปเลย มันก็เข้าได้ ถ้าเราเข้างานเร็วสำหรับงานรอบที่สองนะ เราระบุเวลาเข้าของเราได้ แต่ถ้านักเรียนเขายังคือหนึ่ง ถ้านักเรียนเขายังไม่เลิก แต่ถ้านักเรียนเขารอบที่เขาเลิกบ่าย 3 โมงอะถ้ามันเยอะอะป้าโมนามันจะรีบแล้วมันจะทำงานมันจะเหนื่อยถ้าเราเข้าเร็วเราเสร็จเร็วก็ดีไปแต่ถ้าเราเข้าเร็วแต่นักเรียนเลิกรอบ3 โมงหลายห้องเนี่ยเราจะเหนื่อยนะคะเราต้องไปรีบตอนท้ายเพราะว่าเวลาเราจะหมดนะคะ ถ้าเราเข้า10 โมงเช้าเนี่ยป้าโมนาก็เลิกงานก็คือ5 โมงครึ่งนะคะ ทุกทีเข้างาน11 โมงป้าโมนาก็เลิกงาน6 โมงครึ่ง ถ้าเราเข้า10 โมงเช้าเนี่ยป้าโมนาก็กะว่าจะเข้า10 โมงเช้านะคะ ก็ให้เลิกสักประมาณ5 โมงครึ่งก็ยังโอเคนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะช่วงนั่งรอจ้านั่งรอเวลาเนาะ วันนี้มีข่าวอะไรอีกอ๋อ ป้าโมนาเริ่ม ก็เล่าข่าวให้ฟังเนาะมีข่าวอะไรเล่าให้ฟังนะคะ มีข่าวหนึ่งที่ป้าโมนาดูว่ามีสาวฝรั่งนะคะก็ไม่ระบุประเทศว่าเป็นสาวฝรั่งประเทศไหนเข้าไปเที่ยวในประเทศไทยแต่เขาสามารถขับ มอเตอร์ไซค์แบบ บิ๊กไบค์ได้เนี่ยป้าโมนาก็ว่าไม่ใช่ย่อยเหมือนกันนะคะ เดิน รู้สึกว่าจะเกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นที่เชียงรายนะคะ เขาบอกว่ามีการขโมยเสื้อผ้านะคะฝรั่งขโมยเสื้อผ้าแต่เป็นเสื้อผ้าทรงเอวลอยนะคะก็คือ เสื้อผ้า ตัวสั้นๆเล็กๆนะคะเขาขโมยไปนะคะ พอผู้หญิงเจ้าของร้านคนนี้เขา มาดูกล้องวงจรปิด เขาก็เลยรู้ว่าเป็นฝรั่งขโมย เสื้อมันคงจะตัวเล็กมากนะขโมยเสร็จนางก็ใส่กำมือแล้วนางก็เดินออกไปจากร้านนะคะโดยที่ว่านางไม่ได้จ่ายเสื้อผ้า มันก็เลย